อันนี้มันเป็นหยังช่างแม่น สิแก้ปัญหากระจกบ่ขึ้นบ่
กระจกน่าสิรุดรุดล่าง
โอ้กระจกกระจกหลุดราง มาเบิ่งวิธีการครับ กระจกหลุดราง อืมนี่ ถอดอ๋อก็ถอดจั่งซี้ แก้ปัญหากระจกหลุดราง โอ้มันมันมันมีล็อกอยู่หม้องมือมือดึงออกหม้องเดียวติ
เนี่ย
หมู่นั้นแกะออกเลย นี่ ดึงขวกขากเลย โอ้นี่หม้องหม้องมือมือดึงเข้าอีกอันหนึ่ง กับมือเปิดสองหม้องมีน็อตล็อกสองสองหม้อง
หายากๆได้หรอน็อตนี่ก็ได้
<laughs>
ยางหาน็อตตัวเดียวอยู่หมดมือเนาะ
โอ้นี่ ชมครับชมชม มีน็อตอยู่หม้องหม้องดึงปิดกับหม้องดึงเปิด น็อตล็อก ฝานี่คือ งัดออกกึกกักเลย
เฮ็ดค่อยก็บ่ได้อีกต่างหากนะพวกนี่
อืม
ต้องใส่ความรุนแรงก่อน
อืม
แต่ก่อนบ่กล้างานแต่ว่า
เออ มันมีมันมีกิ๊บล็อกบ่
นี่ดิ
โอ้นี่มีกิ๊บล็อก
แค่นี้แหละรุ่นใหม่เขาบ่ใส่น็อตหรอก
อืม
เขาบ่ใส่น็อตหรอกแต่ว่าถอดไปถอดมาสามสี่เทื่อนี่เริ่มสิใส่น็อตแล้ว เฮ็ดล่างมึงดิ
ฮะ
เฮ็ดล่างดิ
มันหลุดล่างกันบ่
โอ้มันหลุดราง
อย่าให้มันได้ตัวนี้คืนน้ำเด้อนี่เด้อกาวขี้ม้ามาหยอดไว้
หยอดหัวหรอก
แล้วก็ไปเฮ็ดอันกระจกตัวร้อยยี่น้ำเดี๋ยวครับมันนี่โอ้ยร้อยสามสิบน้ำเดี๋ยวสิเอาไปโอนเขา
เฮ็ดอันไหนได้หมดป่ะถ้ามันมีแรงบันดาลใจนี่
อืมแม่นอยู่
เข้ามาเลยเขาจับไปแล้วสิเอาอย่างอีก
เราจะมันถือจับตัว
เจ็ดร้อยแปดร้อยเมตรพันเมตรผุนวะ
แมง
นี่ตอนนี้มันกี่ไร่นะแม่งอันนี้นี่ ถอดตัวนี้ออกให้น้ำเด้อ อันนี้ข่อยหายไปใส่บันไดเหล็กข่อย
ไป
บันไดเหล็กดำๆข่อยนี่
โอ้โหแม่นทางเบียดเอาไปใส่กิโลขายมาแต่บอกเขาดูลงไปนะกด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 ไปลงไปนะ
เออกระจกตัวนี้แล้วปะมองอันน้อยนึงแล้วผ่าตัวนั้นปู
มาเลยมาเลยมาเลย แรงบันดาลใจมาก
ทดทดสอบมันบ่นี่
อ่ากดล่างมัน
เอาตัวนี้ออกมาเอา เอาเอาเอาเก็บพวกมา
เปิดแบตแล้วบ่นะ
เปิดสวิตช์ไหม
โอ้
บอบอ
เอาลงเอาลงก่อน
เอามันคือหาย
หลวมหลวม
จำบ่ถึกแล้วนี่
เออมีล็อกไผล็อกมันเนี่ยล่ะ
เอานี่ทีดีได้บาท
บ่ผิดเด้อ เอาเอาจะได้สู้พอดี
บ่แม่นนี่ค่อยก็กดขึ้นอยู่วงนึงอะเนาะแตดแตดอยู่
มันกลัวตัวอย่าเปิดไว้เดี๋ยวนั้นมันมันบ่แข็งเห็นบ่น่ะ
ได้ได้ขยับแล้วแตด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  แตก
มันนอนลังแล้ว
มันลงบ่นั่น
หมดแล้ว
นี่ดิมันขยับเลย
อ่าบ่อยขยับ
ขยับตัวดึงนี่เนาะ
บ่บางหนึ่งมัน นั่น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 
บ่นี่เฮาดึง
อืมเขาดึงนี่
อันนี้ล็อกประตู
โอ้ยเกือบบ่วิดเว้ยเอาไหม
โอ้มันสิพัง
มันลงบ่นั่น
บ่
ลง
มันดันคาง
อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นเอาลงเอาลงอีก เอาลง
ลงแล้ว
ไอ้นี่กระจกเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กระจกนี่กระจกเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
สุดแล้วสุดแล้ว
เออ ดัดคานไปนี่เราดัดคานบ่
ใส่มันตัวใดมันหักโอ้นี่ขามันอยู่นี่
เออดัดคานลงไป
ขามันโค้งเข้าพี่วะ
อืมล็อกเขาด้วย
อ้าวสิเอากระจกออกนี่แหม
อืม
แม่เนาะเอาคอยยังเอาออกได้บ่ฟิล์มนี่
เออ มันมันหลุดแขนศอก มันหลุดแขนศอก
เออต้องตีแต่ตีประตูอยู่
รถมุ่นรถมุ่นครับ
มันหลุดไปเลย ใช่ไหม
เออก็รถเบิดนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยไหมหัวมันเหลี่ยมนะ
นี่ ยากเลยถอดออกเลยบ่ต้องใส่บัดนี้
มันจะใช่ ต่อประตู
<laughs>
เคยเห็นแต่ช่างทำงานแบบ สุกเอาเผากินเลยนะ ไม่เห็นมานั่งเกียร์อย่างนี้สักทีหรอกช่างเนี่ย
อ๋อมันหลุดมันหลุดออกจากร่องเฟือง อืม
มีอะไรอยู่รุ่นนี้กับมันห่าง อยู่ปากทาง
โอ้มันหลุดออกจากร่องเฟือง
ถ้ามันหลุดมันก็ใส่บ่ได้เด้ แม่นบ่ช่างแม่น
แม่น
เพิ่นว่าหลุดออกจากร่องเฟือง มันเลียนกายติ
แล่นใกล้แล้ว มอเตอร์บ่ตัด
โอ้มอเตอร์มันบ่ธรรมดาเวลาสุดมันสิตัดตึกแม่นบ่
แม่น
โอ้นี่มันบ่ตัด มันเลยแล่นหลุดร่อง <laughs> หลุดหลุดเฟือง
มันบ่มีแนวค้ำเด้แนวค้ำมันหลุดหมดตรงนี้
อื
บัดนี้คันแม่นเราใส่ไอ้ไปตื้นหลายมันก็สิขึ้นบ่สุด
ม อืม
แม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ล่ะ อะไหล่มีคันหัวหลุดนี่ ว่าสิเฮ็ดสีบ่เฮ็ดดอกเว้ยงามอยู่
อืม
เนาะช่างแม่น ไปซื้อผ้าขนแกะบ่
แม่น
จักบาทวะ
อุ้ยบ่จักว่าดอกร้านจีนร้านอยู่หน้าโรงเรียน
โทรสั่งเลยโทรสั่งเลยผ้าขนแกะเครื่องขัด
การชีพ
แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อฝาท้ายมื้อนี้เดี๋ยวไปกับชิดนี่แหละ ป๋าชิดเราไปเบิ่งรถอยู่เมืองนำ
นั่นหยัง
รถเอ่อฮีโน่ ร้อยยี่สิบ F หยัง F F B F C F C
มันบอกพญามารอยากงามหลายผมบอกว่ามันสิปลิวมันปลิวบ่เชื่อ ใส่สีเหลียดปลิวไปใส่สีแท้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ขัดพ่นใหม่
ตรงนั้นตั่ว้
โอ
เชื่อสร้างนี่แหม
โอ้นี่มันเบี้ยวนำ พอลงแล้วมันมันก็งัด ขาเลยเบี้ยว อืม
มีวีซ่านี่นี่เฮ็ดกินได้แบบสบายเดะครับเปิดกระจกก็ได้เดะ
คักแหล้วเปิดกระจกก็ได้แม่นบ่
อา
ไปกินบ่เฮา
นั่นอยู่นำรถเทรลเลอร์นั่น
ว่าอยู่สองอูนี่นี่ทำร้านขายของ ร้านขายอะไรรถนะ
เออนี่เรียบร้อยเลยแม่นบ่นี่
ว่า
นี่เนาะ
เอาหลายปานใดบัดนี้ มันเป็นเท่าใดหกเซนหกหกเซนแล้วเว้ย ออกจากตัวนี้แล้วหก ประมาณนั้นแหละ
เกียร์อีกน้อยเนาะ